เบ แม่ขอกับข้าวหน่อยได้ไหม
แม่ก็แก่ขนาดนี้แล้ว อยู่ไปเนี่ยก็เป็นภาระของลูกๆ กินแค่ข้าวคลุกน้ำปลาก็พออย่าเรื่องมากได้ปะ แม่ เดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้กิน แล้วก็ไม่ต้องเรียกฉันกับเบบ่อยนัก ฉันรำคาญ พิการแล้วยังไม่เจียมอีก แม่ แม่จะมองจ้องอะไรนักหนาเนี่ย ฉันรำคาญ คุณคะทอฝันลูกมากินข้าวได้แล้วมา ทอฝัน เอาข้าวไปให้คุณย่าปะ ทอฝัน ลูกคิดจะทำอะไรอ่ะ หมูทอดจานเนี้ยมันสำหรับเรา3 คนเท่านั้น
แต่คุณย่าชอบกินหมูทอดนี่คะ หนูก็แค่เอาหมูทอดไปให้คุณย่ากินเอง
ทอฝัน ย่าของลูกแก่มากแล้ว กินแค่ข้าวคลุกน้ำปลาก็พอ อาหารพวกเนี้ย คนแก่ๆกินไปอ่ะก็สิ้นเปลืองเปล่า
โอเคค่ะ อย่างนั้น หนูจะจำเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าแม่แก่เหมือนย่าเมื่อไหร่เนี่ย หนูจะเอาข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาให้แม่กินอย่างเดียวเลย
ทอฝันกล้าพูดแบบนี้กับแม่ได้ไงอ่ะ
อืม
นี่ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว ทอฝัน ฟังแม่บ้างสิลูก อย่าดื้อสิ แล้วก็กินข้าวดีๆด้วย
เบ แม่ขอกับข้าวหน่อยได้ไหม แม่ไม่อยากกินข้าวคลุกน้ำปลา
แม่ แม่ก็แก่ขนาดนี้แล้ว งานก็ทำไม่ได้ อยู่ไปเนี่ยก็เป็นภาระของลูกๆ มีข้าวให้กินเนี่ยก็ดีแค่ไหนแหละ กินกินไปเถอะ อย่าเรื่องมากได้ปะ
บิวแม่ขอช้อนตักข้าวหน่อยได้ไหม
แม่อย่าเรื่องมากได้ปะ ถ้าใช้มือกินไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกิน น่ารำคาญจริงเลย
ทำไมแม่ถึงพูดกับย่าแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยย่าเป็นภาระของแม่ ในอนาคตแม่ก็เป็นภาระของหนูเหมือนกัน
ทอฝัน หยุดพูดได้แล้วเลิกกินข้าวไปซะ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว
คุณลุงกลับมาแล้ว
หลานโตขึ้นมากเลยนะเนี่ย
ลูก ในที่สุดลูกก็กลับมา รู้ไหมว่าแม่คิดถึงลูกมากแค่ไหน
แป๊บนึงนะครับแม่ ไปนั่งโต๊ะกันไปลูก เป็นไง อาหารที่ฉันเตรียมให้พวกแก แกรู้สึกยังไง
พี่ทำไมพี่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
แกกล้าดียังไงวะ ฮะ แกกินดีอยู่ดี แต่ปล่อยให้แม่กินข้าวคลุกน้ำปลาเนี่ยนะ แกทำได้ไงวะ ฮะ เบ นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนแม่เหรอ แกลืมไปหรือเปล่า ว่าใครเลี้ยงเราตั้งแต่เด็ก พ่อเราเสียไปตั้งแต่เรายังเด็ก ใครกัน ที่คอยส่งเสียให้เราเรียนจบมหาลัย แล้วใคร ที่เก็บเงินให้แกไปขอเมียฮะ
โอ้พี่ ก็แม่เขาอยากให้ผมอะดูแลสุขภาพให้ดี ก็นี่ไงผมดูแลตัวเองอยู่นี่ไง
ไอ้เบ้ แกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแกจะไม่ได้โดนแค่ตบ ฉันจะเอากำปั้นเนี่ยยัดปากแก แกสองคนเนี่ยมันเกินเยียวยาจริง แกคิดดูสิ อีกต่อไปเนี่ยแกก็ต้องแก่ลง แต่ถ้าลูกแกปฏิบัติแกแบบนี้แกจะคิดยังไง และคนที่แกทำเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เขาเป็นแม่ของเรา เราควรตอบแทนท่าน ตอบแทนบุญคุณท่านที่เลี้ยงเรามา แค่นี้มึงคิดไม่ได้หรือไงฮะ แกรู้ไหม ที่ฉันเนี่ยส่งเงินให้ครอบครัวแก เพราะฉันอยากให้แม่มีชีวิตที่ดีแล้วนี่เหรอ คือผลลัพธ์ที่แกทำให้แม่ ต่อไปนี้นะ ฉันจะเอาแม่ไปดูแลเอง ไปครับแม่
แม็กแป๊บหนึ่งนะลูก เบ นี่เป็นเงินที่แม่เก็บไว้ให้ เบกับทอฝันเก็บไว้ให้ดีๆนะลูก
แม่แม่ แม่ ผมขอโทษ ผมเป็นลูกอกตัญญูอ่ะผมมันแย่แม่ผมขอโทษ แม่ แม่ ผมขอโทษ แม่ ผมขอโทษ
โอ้
ไม่หิวนะลูกนะ เงียบนะลูกนะ อย่าร้องนะลูกนะ
โถน่าสงสารจังพ่อเด็กไปไหนเหรอจ๊ะ
พ่อของลูกฉัน เขาไปดีแล้วจ้ะป้า
อ่ะนี่จ้ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวน่ะป้ามีอยู่แค่100 เดียว เอาไปซื้อนมให้ลูกป่ะ เด็กอ่ะไม่ควรจะอด
ขอบคุณนะจ๊ะป้า ถ้าฉันไม่ได้ป้าเนี่ยลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลยจ้ะ
ป้ารู้ความลำบากอะมันเป็นยังไงป้าไปก่อนนะ
จ้า อะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ย เก่งมาก ตรงนี้แล้วกัน คนเยอะดี มาลูกช่วยกันทำมาหากินนะลูกนะ โอ้ไม่ร้องนะลูกไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะลูก เงียบนะ
น่าสงสารจัง เอาไปซื้อนมให้ลูกกินนะ
ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้น้องเนี่ยลูกพี่ต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรคะไม่มี
จะไม่มีได้ยังไง นี่แกหลอกฉันเหรอ
หลอกอะไรคะไม่ได้หลอกค่ะ
ไม่จริง เอาเด็กมาดูสิ
ไม่ให้ไม่ให้
นี่มันตุ๊กตานี่ นี่แกเป็นมิจฉาชีพเหรอ แกหลอกฉันเหรอ เอ้ยนี่หยุดนะ
ตำรวจ
นี่ คุณ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เปล่าได้ไงหน้าซีดขนาดเนี้ยวิ่งหนีใครมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้วิ่งหนีใครค่ะพอดีว่าฉันรีบมีธุระไปก่อนนะคะ
ดอกไม้จ้าดอกไม้ ดอกไม้จ้าเฮ้ย โอ้ย เละหมดแล้วแบบนี้จะขายได้ไหมเนี่ย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวกินล่ะเนี่ยหิวก็หิว
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ พอดีเลย คุณตำรวจเห็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงเสื้อสีขาวขาดๆผ่านมาทางนี้บ้างไหมคะ
อ๋อ เห็นครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิคะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นนักต้มตุ๋นเขาเพิ่งหลอกเอาเงินฉันไป
จริงเหรอครับ
จริงสิคะรีบตามไปเถอะค่ะ
ทางนี้เลยครับ
โหป้า นี่ป้าไม่มีเงินขนาดต้อง มาหาน้ำกินในถังขยะเลยเหรอเนี่ย โห ป้า ป้าไม่มีเงินถึงขั้นมาหาน้ำกินในถังขยะเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยบ่นบ่นอยู่นั่นแหละ เบื่อเว้ย บ่นทุกวันเลย ขาก็น้อย เอาป้าเอาอะไรอ่ะ
ป้าไม่มีตังค์จ้ะ
โอ้ยไม่มีตังค์ก็ออกไปเลยไปมายืนบังหน้าร้านทำไม นี่ร้านค้านะไม่ใช่โรงทาน ไปไปไปไหนก็ไปไป
อ่ะนี่จ้ะทั้งเนื้อทั้งตัวน่ะป้ามีอยู่แค่100 เดียว เอาไปซื้อนมให้ลูกป่ะ เด็กอ่ะไม่ควรจะอด
ขอบคุณนะจ๊ะป้า ถ้าฉันไม่ได้ป้าเนี่ยลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลยจ้ะ
ป้ารู้ความลำบากแล้วมันเป็นยังไงป้าไปก่อนนะ
จ้า
อ้าวป้านี่หูตึงเหรอบอกให้ไปไหนก็ไปดิ บอกให้ไปไง
นี่คุณ พูดจาดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องตะคอกป้าเขาเลย
เอ้าหนู แล้วลูกหนูล่ะ
หนูไม่มีลูกหรอกป้า
อะไรกันน่ะป้างงไปหมดแล้ว
นี่จ้ะ100หนูคืนให้ป้า เรื่องลูกอ่ะหนูโกหกหนูหลอกป้า แต่หนูถามป้าหน่อยเหอะป้าลำบากขนาดเนี้ยทำไมป้ายังช่วยคนอื่นอีกอะคะ
ก็ป้าสงสารป้าคิดว่าหนูมีลูกป้าก็อยากช่วยคนที่ลำบากกว่าก็แค่นั้นเอง
หนูไม่อยากเชื่อเลยนะว่าบนโลกใบนี้จะมีคนแบบป้าอยู่อีก
แล้วหนูคิดยังไงถึงได้ตัดสินใจเอาเงินมาคืนป้า
หนูรู้สึกผิดอะจ้ะที่เห็นคนที่ช่วยหนูเพราะสงสารหนูอะต้องลำบากทั้งๆที่ตัวหนูเองอะก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ากลับเลือกที่จะหลอกคนอื่น แต่ป้าเนี่ยลำบากแต่ป้าก็เลือกที่จะช่วยคนอื่นนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร คนเราอ่ะมันผิดพลาดกันได้ ถ้ารู้จักปรับปรุงแก้ไข และเริ่มต้นกันใหม่มันก็ไม่สายนะ
จ้ะป้า
คุณครับ เราวิ่งหามาทางซอยแล้วนะครับ ป่านนี้คนร้ายวิ่งไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
โอ้ย วิ่งเร็วจริงๆเลย
ตามหาฉันอยู่เหรอ
นี่ไงคะคุณตำรวจผู้หญิงคนนี้แหละ จับมันเลยค่ะ
ฉันไม่หนีหรอกค่ะฉันทำผิดฉันก็เลยมามอบตัว
อะไรนะ
คุณได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะฉันทำผิดฉันก็เลยมามอบตัวนี่ไง นี่ค่ะ เงินคุณ500 บาท ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันหลอกเงินคุณไปอ่ะ
อะไรของเธออะคิดจะมอบตัวก็มามอบกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคะ พวกคุณอ่ะจะได้ไม่ต้องวิ่งตามฉันให้เหนื่อย
นี่คุณคิดยังไงล่ะครับถึงมามอบตัวเนี่ย
ฉันรู้สึกผิดอ่ะที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน โดยเฉพาะคนที่ช่วยเหลือฉัน เพราะสงสารฉัน ฉันไม่ควรเอาเปรียบคนเหล่านั้นเลยจริงๆอ่ะ ฉันเลยอยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีอ่ะ
เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
จริงสิคะ ฉันก็เลยมามอบตัวนี่ไง ฉันคิดว่าไม่มีสิ่งไหนสำคัญเท่ากับการที่รู้ว่าตัวเราทำผิดแล้วยอมรับผิดอ่ะ
ผมดีใจนะครับที่คุณคิดได้แบบนี้ ถ้าผู้ร้ายทุกคนคิดได้แล้วก็ยอมมอบตัวแบบคุณเนี่ยก็คงจะดีโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาครับ
เอาตัวฉันไปเถอะค่ะ
ไปครับ
ฮะ อะไรจะกลับตัวกลับใจเร็วขนาดนี้เนี่ย คนสมัยนี้โอ๊ยตามไม่ทันแล้ว